คุณเห็นชายคนนี้ไหมครับ ชายคนนี้นะครับผม เขาคือ Nitro Nuke TV นะครับ เป็นสตรีมเมอร์ในแพลตฟอร์ม Twitch นะครับผม ก็บางทีก็ทำคลิป บางทีก็สตรีมนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขามักจะเล่น Roblox ครับ และชายคนนี้กำลังจะโดนโกง หรือว่าโดนเกรียน Robux ไป 1 ล้านกว่า Robux เลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปอธิบายสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็อยากจะขอขอบคุณน้องคนหนึ่งนะครับ ที่เขาส่งคลิปมาให้นะครับ แล้วก็มีการแปลเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกว่าพี่เอาไปใช้ทำคลิปได้เลยนะ เอาไปใช้ประกอบคลิปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่เครดิตไว้ข้างล่างคลิปนะครับ แต่ว่าในคลิปก็มีคำแปลของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเครดิตอยู่แล้วนะครับ ข้างในคลิปนะครับผม โอเค ก่อนที่เราจะไปอธิบายเรื่องนี้ ผมขอรบกวนผู้ชมทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หากคุณกด Subscribe ภายใน 5 วินาทีนี้ เกาหลีเหนือจะกลายเป็นประชาธิปไตยทันทีครับ ผมขอไม่ยืนยันแล้วกัน <laughs> แต่ว่ากดไปเถอะครับ ผมก็พูดเล่นไปงั้นแหละครับ โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ในคนนี้นะครับ หรือว่าในโตรนุกทีวีนะครับ พี่คนนี้นะครับ เขากำลังจะโดนโกง Robux นะครับ1 ล้านกว่า Robux คือตอนแรกเขามี1,500,000 Robux นะครับ ไม่รู้ว่าเติมไปเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
All right, check this guy's Robux. <laughs> This is bad. This is bad. <laughs> This is funny, but bad. Look, 1.5 mil Robux. So this guy, Nitro Nuke TV. This isn't the first person. There's a couple cases. He goes to Vibe Hotel. And that's the first <laughs> mistake he made. Okay. All right, so
Because I do want to keep playing that game.
look, he's going to press this button, continue right here. He had 1.5 mil Robux.
I'm like addicted to that game. I would play that.
Click the continue button a lot of times, please. Click.
Ooh, I liked the little UI thing, alpha test.
You like the little UI thing. All right, keep in mind what he just said. He said, I like the UI thing. Look, buy Robux thing comes up.
What happened there?
Yeah,
Why did that come up? Refreshing.
Refreshing. 52,000 Robux. That game just stole thousands of real life dollars in just a second.
Oh, what?
Look at him. You got trolled. They'll put like a UI above the like buy Robux option thing. Here's where your mouse clicks. Boop. And I guess it clicks on the thing. I don't know how they do it. It's something like that, okay? I'm not coming in here with all the facts because I'm too focused on figuring out what the metaverse means.
เอา เอาเป็นว่าผมไม่หาแล้วนะครับคุณผู้ชมบทสรุปของชายคนนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็ เราไปดูเลยดีกว่าครับ เขาได้ลงคลิปล่าสุดแล้วนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเขาหายไป 1.5 ล้าน Robux นะครับ ก็เรียบร้อยครับโดน scam ไป แต่ว่าวันนี้เขามาพูดคุยเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมจะไม่เปิดเสียงนะครับ เพราะว่าเพลงมันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ก็ให้คนดูเอาเองนะครับ นี่อ่ะ เขาก็กดนะครับ กด UI ปุ๊บ แล้วก็กดจนบอกว่า Robux หมดแล้วนะครับ เอา Robux มาจ่ายคืนด้วยนะครับ นี่คือก่อน นี่คือหลังนะครับ เหลือ 50,000 กว่า หายไป 1,451,508 เลยนะครับ กับคนคนเดียวครับ โดนไปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ก็อันนี้อัปเดตแล้วนะครับ บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เขาได้ Robux คืนแล้วนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นี่คือคลิปนะครับ ที่เขาได้ Robux คืนครับ กลับมาแล้วนะครับ 1.5 ล้าน Robux นะครับ เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะ กลับมาแล้วนะครับ
Oh my god, we did it. We have it back.
นี่เห็นไหม
We have it back. Oh god dang, dude. My heart. My heart. Oh my god. Oh my god, we did it.
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยกับเขานะครับ ที่เขาได้ Robux คืนมาแล้วนะครับ หลังจากที่เสียไป1,400,000 กว่านะครับ ก็นี่น่าจะเป็นบทเรียนกับใครหลายๆคนได้นะครับ ว่า เราไม่ควรจะเข้าเกมมั่วนะครับ แล้วก็ไปกดแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างน้อยให้เกมนั้นอ่ะมัน เรียกว่าไงดี ดูรีวิวมันก่อนนะครับ ดูรีวิวมันก่อนนะ ว่ามีไลค์เยอะไหม dislike เยอะไหม ดูนะครับ ว่าเกมเนี้ยมันออกข่าวอะไรใหม่ไหม ถ้าเป็นเกมของไทยก็น่าจะมีพวกในกลุ่ม Roblox Thailand อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใน Facebook นะว่าบอกว่าเกมเนี้ยมันโกง เกมนี้มันอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับ ผมพยายามหาเกมที่ผมจะโดนโกงด้วยตัวเอง แต่ผมก็หาไม่เจอสักทีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องคนนั้นนะครับ ที่แปลมาให้นะครับ ก็แล้วก็ให้ใช้คลิปด้วยนะครับ นี่ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมไปละ บ๊ายบาย